สวัสดีครับผมเก๋คาฟ้าครับ
สวัสดีครับผมเอ็มคาฟ้าครับ
วันนี้เรามาเจอกับ Ottima Tall นะครับ 2.0 ตัวนี้เลยนะครับ นี่นะฮะหน้าตาของเขาก็จะมี ที่เห็นเด่นชัดเลยจะมี LED light
ใช่ครับ
นะครับอันนี้เป็นไฟค่อนข้างสว่างนะครับเมื่อเทียบกับ รุ่นอื่นๆนะฮะ
ถูกต้องครับผม
ใช่ครับนี้มีความกว้างนะครับสูง จาก ขอบนี้นะครับถึงขอบนี้46เซน นะครับ46เนาะ
ใช่ครับ
กว้างประมาณ65เซนติเมตรนะครับแล้วก็ลึก นะครับเข้าไปในเคาน์เตอร์เนี่ยประมาณ
5
52นะครับผม VISACREM Ottima เนี่ยนะครับผลิตที่ประเทศสเปนนะครับเมืองบาร์เซโลนานะฮะเมืองนี้ นะครับผลิตจากโรงงานที่ทำเครื่องชงกาแฟมากว่า60ปีนะครับ เป็นโรงงานเก่าแก่ที่สเปน นะครับผมเราก็ได้ไปดูโรงงานที่นี่มานะฮะก็ค่อนข้างมั่นใจในระบบของเขานะครับแล้วก็ ใช้งานได้ดีจริงๆด้วยนะครับผม steam นมก็ง่ายสกัดช็อตก็เนียนวัสดุทำจาก stainless steel นะครับ ไม่ เกิดสนิม
อืม
นะครับแล้วก็ body เขา จะเคลือบด้วยสีนะครับมีทั้งหมด2สีสีขาวและสีดำ
ครับ
นะครับทั้งสองสีก็จะเป็นแบบเดียวกันเนาะ
ใช่ครับ
นะครับผมปุ่มด้านหน้าเป็นแบบพลาสติกเนาะ
ใช่ครับแล้วก็สังเกตดีๆก็จะมีไฟส่องสว่างอยู่ด้านในนะอันนี้เป็นจุดสังเกตนะครับอันนี้นะ
นะครับเป็นปุ่มพลาสติก ครับผม Ottima จะมีทั้งหมด2รุ่นด้วยกันนะครับก็จะมีตัว Standard
Standard เลย
แล้วก็แบบ Tall แบบนี้นะครับตัว Standard ก็จะเตี้ยลงมาหน่อย นะครับเดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูกันเครื่องจริงๆเลยนะครับผม
โอเค
นะฮะ ส่วนองค์ประกอบอื่นมีอะไรบ้างครับ
องค์ประกอบอื่นนะครับอย่างที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นฟังก์ชันการชงต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้ให้มาทั้งหมด5ปุ่มแต่ว่าที่สามารถตั้งได้ก็จะมีแค่4ปุ่มนะครับ
ใช่ครับ
ปุ่มที่5จะเป็นแบบแมนนวลนั่นเอง
นะฮะปุ่มแมนนวลคือเปิดปิดเองนะฮะหยุดน้ำเองนะครับ
ใช่แล้วครับ
ต่อมาก็จะมีท่อ steam 2ฝั่งเลยนะครับ ก้าน steam 2ฝั่งนะครับ1ท่อน้ำร้อน ขนาดของ boiler นะครับของ Ottima เนี่ยขนาดเท่าไหร่ครับน้องเอ็ม
อยู่ที่11ลิตรครับผม
11 ลิตรนะครับขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับสามารถชงต่อเนื่องได้
โอ้
วันหนึ่งกี่แก้ว
300-400 แก้วนี้ก็สบายเหมือนกันครับสำหรับรุ่นนี้นะ
นะครับ ใช่นะครับผ่านงานต่างๆมากมายนะฮะอันนี้เราเล่าประสบการณ์การใช้งานจริงแล้วกันเนาะนะครับอันนี้เราใช้งานจริงๆของเครื่องเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ
ประสิทธิภาพของเขาสามารถชงต่อเนื่องได้วันละ400แก้ว สบายๆอย่างที่น้องเอ็มบอกนะฮะอันนี้เรื่องจริงนะครับเพราะว่าเราทดสอบเองโดยการใช้ในการออกงานเนาะของเราเอง
ใช่ครับ ใช่แล้วครับผม
นะฮะ นะฮะ
<laughs> แล้ว
ไม่ได้โม้นะ
โอ <laughs> เค
ฮะอ่ะอุปกรณ์อย่างอื่นครับ
อุปกรณ์อย่างอื่นนะครับที่ให้มาเลยเดี๋ยวมาดูกันที่ตรงนี้ก่อนนะครับ จะมีนี่เลยก้านชงนะครับทั้งหมด3ก้านด้วยกัน
3อันซึ่งไม่เหมือนกันเลย นะครับอ่ะมา
นะครับ
อันแรกก็จะเป็นตัวอะไรครับอันนี้เขาเรียกว่า bottomless
bottomless ก็คือไม่มีก้นนะครับ
ใช่ครับ
ที่จารย์เกถืออยู่นะ
ฟิลเตอร์ขนาดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้นะครับ
ฟิลเตอร์หรือว่าตัวบาสเกตนะครับด้านในนะฮะมันจะมี
ขนาดความจุ
18กับ22เนาะใช่ไหมครับ
ใช่ครับให้มาทั้งหมด2อันด้วยกัน
2แบบนะครับ
สำหรับบาสเกตของตัวนี้นะ
เฉพาะนี้นะครับ
แล้วก็นี่คือที่เป็นพื้นฐานเหมือนกันเลยกับ ตัวอื่นๆนะครับก็คือจะเป็นอันนี้นะครับที่ให้มาคือด้านแบบ single shot นะครับคือจะมี1ก้านนะครับ
ใช่ครับหนึ่งก้าน
แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นก้านสำหรับ double shot มี1ก้านเช่นกันครับ
ต่อมาครับ
แล้วก็ด้วยจุดเด่นของรุ่นนี้นะครับก็คือ Ottima นะครับ VISACREM OTTIMA ตัวล่าสุดของเราตัวนี้นะครับเป็นตัว Tall เนาะซึ่งแน่นอนชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า Tall มันจะต้องเด่นในเรื่องของความสูงก็คือ
Space
space ช่วงนี้นะครับ
space ช่วงนี้จะสามารถเอาแก้วเข้าไปรองได้เลยนะ
ใช่ครับ
ครับ สำหรับทำลาเต้เย็นหรือว่ากาแฟอื่นๆก็ได้นะฮะ
ใช่ครับผมแต่ว่าสำหรับเมนูร้อนก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับว่าจะหกกระเด็นก็นี่เลยมี step หรือว่าเป็นตัว ชั้นตัวนี้มาให้ด้วย1 อันนะครับ
ใช่ครับมี step ให้1อันนะครับไว้สำหรับลองช็อตกาแฟใกล้ๆนะฮะ
ใช่แล้วครับ
นะครับเดี๋ยวเราไปดูการสกัดช็อตกันไปเลย จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเครื่อง VISACREM Ottima 2.0 นะครับก้มดูเลยครับ
Ottima 2.0 ชื่อรุ่นครับชื่อรุ่น
<laughs> ชื่อรุ่นอยู่นี้นะฮะ ยังไงก็ถ้ามีอะไรสอบถามเพิ่มเติมนะครับติดต่อเรามาได้ ทาง ช่องทางทางด้านนี้นะครับก็จะมีอะไรบ้างครับ
มีFacebook Fanpage นะครับแล้วก็ LINE แอด
Line @ YouTube นะครับหรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้เนาะว่าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะฮะ
ใช่ครับ ครับผม
มีปัญหาอะไรก็สอบถามของเราเข้ามาได้นะครับผมอยากล้างตะกันอยาก เซตช็อตยังไงอะไรเงี้ยสอบถามเราเข้ามากันได้เลยนะครับผมอย่าลืมนะครับ
อย่าลืมนะครับอยากเปิดร้านกาแฟคิดถึงคาฟ้านะครับสวัสดีครับ
อยากเปิดร้านกาแฟคิดถึงคาฟ่านะครับสวัสดีครับ ขนาดของ boiler ของ Ottima เนี่ย ขนาดเท่าไหร่ครับ เอาไม่
5 4
นะครับ boiler ของ Ottima ขนาดเท่าไหร่ครับ
โอ้ย
เท่าไหร่เดียว อยากเปิดร้านกาแฟคิดถึงคาฟ่านะครับสวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ
จับ <laughs> เอ้ย
อย่าลืมนะครับ
อย่าลืมนะครับก่อน
อย่าลืมนะครับ
5 4 3 2